หรือว่าหนูจะเอาอันนั้น หรืออันนั้น
โอ้อ๋อ
หรืออันนั้น ไม่ก็อันนี้ อันนี้
<laughs>
อันนี้ อันไหนดี เลือกไม่ถูก Pony Pam มาแล้วค่ะ
เราอยู่กันที่คาเฟ่ร้านอาหารเปิดใหม่ที่สุรินทร์นะคะ three six one ค่ะ คือที่นี่น่าจะเป็นแบบคอนเซ็ปต์ยิ่งกว่า สามร้อยหกสิบ องศา เพราะว่าเพราะว่าวิวมันพาโนรามามากๆเลย ขึ้นไปเดินกันไหมคะ นะ อยากเดินกันนะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เขามีดนตรีสดด้วยนะ นั่งแบบว่าแบบ ไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดกับใครอ่ะ ชิลดีมาก โอ้ น้องแพม สวยมากเลยอ่ะ ไปไป ขึ้นไปเดินกัน เนี่ย เนี่ย ต้นอินทผลัมเพียบเลย ไปเดินเล่นกัน โธ่พระอาทิตย์ตกดินสีชมพูเลย เอาล่ะคะตอนเดิน ไม่พังหรอกลูกมันเป็นเหล็ก มันแข็งแรง เดินเล่น นี่นะคะ ตอนนี้นะ ต้นคริสต์มาสที่สามหกหนึ่งเนี่ยนะ ได้ชื่อว่าเป็นต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในสุรินทร์นะ โอ้ย น้องแพมสนุกใหญ่เลย ดีแล้วค่ะ ให้วิ่งเยอะๆ จะได้กินข้าวได้เยอะๆ <laughs> โอ้ย <laughs> อะไรๆก็คริสต์มาสน่ารักจริงเชียว เขาแยกเป็นคาเฟ่กับร้านอาหารนะคะ อะไรเอ่ย น้องไม่ยอมลง น้องติดใจ <laughs> น้องไม่ยอมลง น้องเดินไปมาแล้วรอบนึงนะคะเนี่ย เดินฝั่งนี้ มันจะอ้อมตัวคาเฟ่มานะคะ ข้างล่างก็เป็นน้ำตกสวยๆอะไรอย่างนี้ตลอดเลย ดูดูสองคนน่าจะเดินได้ทั้งวัน อู้น้ำตก น้ำตก อู้ น้ำตก น้ำตก <laughs> อู้นี่ต้นอะไรอ่ะ สวยจังอ่ะ อู้สวยจังเลยเนาะ กินไม่น่าจะได้นะคะ ขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น ไหน กลัวแมวเหรอครับโอ้ แบบนี้นึกว่ากลัวควันนี่ควันฟูฟู แมวจับไม่ได้แมวจับไม่ได้ จับไม่ได้นะแมวอ่ะดูเฉยๆนะ no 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 จับไม่ได้นะลูก ดูเฉยๆโอเค <laughs> การเปิดประตูเข้าคาเฟ่ต้องช่วยกันขนาดนี้ เอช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 
อะไร
ว้าวที่เรามองเข้ามาจากด้านนอกนะคะ นี่ขนมอยู่ทางนี้ค่ะมาดูขนมกัน
ขนมอยู่ทางนั้นน้องพายมาแล้ว
อู้มีครัวซองกับมีเค้ก
หนูเอาเค้ก
แต่ต้องแต่เดี๋ยวต้องทานข้าวด้วยนะ
ใช่
เลือกไว้ก่อนเลือกไว้ก่อนทานข้าวเสร็จแล้วค่อยมาสั่ง
แล้วมันเอาอันนี้หรืออันนี้ดี
<laughs>
หรือว่าหนูจะเอาอันนั้นหรืออันนั้น
อู้อ๋อ
หรืออันนั้น ไม่ก็อันนี้ อันนี้อันนี้
<laughs>
อันไหนดี เลือกไม่ถูก
ถ้ากินข้าวหมดอาจจะกินสองอันก็ได้
เอา
โอ้มีชั้นสองด้วยอ่า จูงน้องดีๆนะ โอ้ย น้ำมนต์ก็น่ารักค่ะอุ้ยมี โอ้ย ดูพี่แพมสิน่ารักจังเลย <laughs> อ๋อคนนี้ก็นอนด้วยเออ <laughs> สนุก อ่ะนอนสองอันเลย <laughs> ค่ะ โอ้บรรยากาศตอนค่ำๆนะคะ ดูขนาดของต้นคริสต์มาสกับตัวน้องแพมนะคะ อ่าเชื่อแล้วล่ะใหญ่สุดในสุรินทร์จริงๆ อ่าจุดถ่ายรูปสุดฮิตค่ะ ให้ตอนมีแสงไม่ถ่ายนะมาถ่ายตอนมืดนะ โอ้แต่มันก็สวยมากเลยล่ะว้าวดูสิดูสิดูสิ งั้นลาเพื่อนๆก่อน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, one five, we two like one horse open sleigh.
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ